เองบอกเขาแล้ววะ
ให้แล้วผู้หนึ่งลูกใหญ่แล้ว ผู้หนึ่งลูกว่าไง
ผู้หนึ่งลูกยังเจ็บเจียไปเตะบักฟุตบอลอยู่ว่าติ แต่ว่าให้เขา ให้คนเซาพอได้เก็บกิน เดือนละ 5 ละ 10 ไป
โต
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เป็นเด้ เด็กน้อยส่ำนี้ เก็บค่าเช่าบ้านเท่านั้นแหละ
หน้าหลายคนนะ เก็บบ่เป็น
เดี๋ยวพอได้กินอยู่ เขาสิเอามาส่งอยู่ เขาก็ได้
เดี๋ยวกลับไป
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
ใจเย็นๆ โยม <laughs> ยายเลดูนะ วิธีสองพี่น้องเขาจะทำขึ้น เชือกผูกไว้ แขนต้นเต้น พรุ่งนี้ก็ไปซื้อสกรูมายิงใส่